สวัสดีค่ะ จากร้าน TJ Auto Max นะคะ พบกันตอนเวลาบ่าย3 โมง ท้องฟ้าตอนนี้เหมือนประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะคะ5 โมงแบบไม่มีแดด อ๋อ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ ลูกค้าเราก็จะเยอะนิดนึง นิสสันเทียน่านะคะ มาใช้บริการค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ คุณใหม่ถ่ายเสร็จยังคะ
นี่ค่ะ
ตัวนี้จะเป็น X-trail ขอบ 18 นะคะ ตัวนี้ติดอยู่กับยางโตโยค่ะ 235 50 18อ๋อ สวยมาก เดิมลูกค้าเป็นขอบ 20 ล้อแฟชั่น แข็งกระด้างมาก เนี่ยน่าจะเป็นล้อเนี่ยค่ะ ล้อ 20 ขอบ 20 โอ้โห ดูแก้มยางเล็กมาก นั่งแล้วจะกระด้างมาเปลี่ยนเป็นเดิมๆ ปลอดภัยกว่าค่ะ นี่ ลูกค้าท่านใดสนใจ inbox เข้ามาสอบถามราคากันก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ โบจะพูดทุกคลิปนะคะ รับประกันล้อแท้ค่ะ ไม่มีซ่อมไม่มีดุ้ง และไม่ทำสีแน่นอนจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีจ้า